วันนี้ก็กลับมากับ BNC_Wing Channel อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้จะมาสอนวิธีการโหลดเกมเศรษฐีของเกาหลีกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะโหลดเนี่ย ผมนี่เลย กลุ่มนะครับ เป็นกลุ่มของคนไทยที่สร้างมาเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลของเกมเศรษฐีของไต้หวันนะครับ ก็เป็นกลุ่มที่ใช้ได้เลยนะเลยว่าวันนี้มีอีเวนต์อะไรแล้วก็ต้องทำยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เรามาเริ่มโหลดกันเลยดีกว่า ก็วิธีการโหลดก็ง่ายมากเลยครับ ก็แค่กดเข้าไปที่ลิงก์นี้ เดี๋ยวลิงก์นี้ผมจะใส่ไว้ให้ใต้วิดีโอนะครับ กดเข้าไปที่ลิงก์นี้นะครับ เราก็จะเจอกับไฟล์ เอ พี เค แบบนี้นะครับ ก็กดดาวน์โหลดเลย รอสักครู่นะครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้ให้เรากดตกลงนะครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับ เห็นไหม แล้วก็กดตกลงไปเลย อันนี้คือผมเคยโหลดไว้แล้วมันเลย ขึ้นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มีมันก็จะโหลดให้เลยนะครับ ก็รอสักพักหนึ่ง เดี๋ยวเราจะกลับมาอีกทีตอนที่มันโหลดเสร็จนะครับ ตอนนี้ไฟล์ของเราก็โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ พอเราโหลดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เข้าไปกดติดตั้งได้เลย อ่ะ กดไม่ได้ สักครู่นะครับ ให้เราทำการกดติดตั้งลงไปเลยนะครับ มันก็จะรันให้เราสักพักหนึ่ง แล้วเมื่อเราโหลดเสร็จแล้วเนี่ย ให้สาแล้วก็รอมันโหลดสักพักหนึ่ง แล้วมันจะให้เชื่อมต่อกับ Line ไอ ดี นะครับ ก็ของของไต้หวันเนี่ยใช้ Line ในการเชื่อมต่อนะ ก็วันครับที่มาดูก็ไม่มีอะไรมากแล้ว แค่นี้บ๊ายบาย